สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับมิกกี้แต่งเรื่อง เย้วันนี้เรามา cast เกมไม่มาแต่งเรื่อง ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ แต่ก็ ขอลงคลิปเป็นวันชดเชยแล้วกันนะครับวันนี้ นี่ อันนี้ผมยังไม่มีตัวละครเลย มันต้องมาสุ่มตัวละครใช่ไหม อ้าวมีตัวอะไรบ้างเนี่ย เออ เห็นอย่างแรกเลยเทนเทน ว้าวเฮ้ย หมดฟาง ฟัฟฟี่ ลูฟี่ โงกุล เออ My Hero Academia ว้า กดสุ่มสักทีหนึ่งดีกว่า นี่ อ้าว กดไม่ได้อะ เพชรก็มีนะเจ็ดสิบห้าเนี่ย เฮ้ย เกมบั๊กปะนี่ อ้าว อันนี้กดไม่ได้ ลองอีกอันหนึ่งดู อ้าวอันนี้กดได้ อ้าว ได้ตัว ไอ้นี่ด้วย สีแดง อ้าว อะไรวะ ตัวสีดาว ได้ตัวสีดาว แต่ทำไมตรงเมื่อกี้ไม่ได้ตัวสีดาว แล้วซูมไม่ได้ด้วย อ้าว อ๋อ ตัวละครอยู่นี่ แต่ก็ยังงงอยู่ดี โอ้ย ช่างมันเถอะ มาเราตัวละครใส่เลย นี่ กดใส่ ได้นารูโตะ โงกุลน่ะ เกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ขึ้นนะ หรือมันเข้ามาแล้ว เออ มันเข้ามาแล้ว แล้วเราขอปิดตรงด้านล่าง เออ เออค่ะ โอเค งั้นเราขอปิดตรงด้านล่างไว้นะครับ เพราะว่ามันชอบบังหน้าจอ เดี๋ยวปิดไว้กัน หรือเปิดดิ ปิดแหละ อืม ปิดไว้แหละ อืม มา แล้ว เอ้ย อันนี้คืออะไร อู้ ท่าทาง ยังไม่มีตังค์ ใช่ โอ้ story mode ยานของพี่แซะ ทำไมมีหางแค่พระเจ้ามังกร ไม่รู้ แมปยังโหลดไม่เสร็จ โอ้ ฟักทองเต็มเลย คือมันอัปเดตช่วงวันฮาโลวีน และผมยังแบบไม่เคยเล่น เคยแต่ดูคนอื่นเล่นไง มา เราจะเข้าไปในด่านดราก้อนบอล นี่ตัวอะไรนะนั่นแหละก็บอกว่ากูโด กูโด โอเค กูโด งั้นเราก็ไปกันเลย อ้าว ไม่ไปสักที ขอใช้มุมมองแบบคนอันนี้กันนะครับเนี่ย โอเค ลา อะ เอาครับ อืม โอเค โอเค ลา อืม มายัง มายัง อ่ะ มาแล้ว โอเค มา มีตังค์อยู่ห้าร้อย เอ้ยซื้อตัวที่เราเพิ่งได้มาใหม่ไม่ได้เลยอะ ซื้อตัวสีดาวไม่ได้อะชื่อว่าอะไรนะลืม ชิกามารุปะน่าจะ เอาโตจัดการเลย เออ เออปลาดากระจายเอ้ยปลาคุณไหนเออนั่นแหละ ทำไมมันดูกากจังวะ <laughs> เออไม่เป็นไรถ้าอัพเต็มมันอาจจะโหดก็ได้เนาะท่านผู้ชม เนาะแล้วคุยกับใครวะเนี่ยคุยคนเดียวเออ เราตังสามร้อย มาเว็บสอง เราซื้อเราตัว รีบฆ่าแล้วเพื่อนอาจจะได้เพื่อนแล้ว ฟัฟฟิงฟัฟฟี่โอเค นี่อะไรโอ้ดูตกใจนึกว่าจะตกเออ ที่นี่ก็ใหญ่ใช่ยะ อ้าวโอ้ตกใจนึกว่าจะตกตายไปเริ่มใหม่ เออ เออทำเข้าไปจัดการเข้าไปนั่นแหละ นี่อัพเวล เยี่ยม โอ้ ที่ผมพูดว่าวันนี้วันเฉยๆเพราะว่า วันนี้มันจะนานหน่อยนะครับเพราะว่า ด่านนึงเนี่ยมันก็นานแล้วครับอืมอาจจะมีการเล่นหลังไมค์มั่งนะครับ ก็ขออภัยด้วย <laughs> อ่ะระวังเออโงกุลวางด้านล่างไม่ได้อะเนี่ยวกกับพลังขึ้นเตา อ่าเฮ้ยทำไมนาโตไม่เอากระสุนจากประหยัดหน้า เฮ้ย ตาตีไปโย มา เวฟสามละ เพิ่งจะเวฟสามเวฟสี่อือหือ มีตั้งสิบห้าเวฟ เอ้ยโงกุล ไปนาโตทำงาน ยับกิจโงกุลได้ไหมยัง นี่ชิกามารุ ใช่ปะวะน่าจะใช่แหละชิกามารุ อัพถูกอยู่อัพถูกอยู่ถูกอยู่นิดนึง ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้มันใช้พลังอะไรนะกระถางเงาเลียนแบบเออ กระถางเงาเลียนแบบนี่เลียนแบบ เลียนแบบไงวะ คือมันจะทำยังไงอะ อ๋อมันทำให้ศัตรูหยุดนิ่งปะ เออมันทำให้ศัตรูหยุดนิ่งโอ้โห โคตรมีประโยชน์เวลาตัวจะเข้าบ้านเรานี่ก็แบบ ถ้ามีตัวจะเข้าบ้านเราตัวนี้ไปหยุดกันไว้ก่อน ชิกามารุสองตัว อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยไม่ได้อ่านหรอกพูดเมื่อย พูดชื่อผิดขออภัยด้วย ใช่ มา ตอนนี้เราก็จัดการให้พวกลูกกระจอกเฟสแซแล้วก็ตามด้วยกระถางเงาแดงแบบ yes โอเค งั้นก็อัปเกรดโงกุล เอออัปเกรด เอาละโงกุลใช้ไฟนอลแฟตเอ้ยนั่นมันมิชิตะอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เรื่องเกมนี้มายังไม่ถึงโค้งแรกเลย มันจะหาอะไรกินได้ฟะ <laughs> คือชิวๆอะครับ อืม ชิวๆอะ ขอแบบตัวที่ยิ่งใหญ่อลังการอย่างเงี้ยจัดการห้าวันก็ไม่ตายอย่างเงี้ยมีไหมฮะอย่าไปพูดมาเดี๋ยวมันโผล่มา โหเออ อย่าไปพูดมันโผล่มา ไม่เอาละเอาละเริ่มจะมาถึงโค้งแหละ ไม่ไม่เออชิกาบารุ ทำดีแล้วไอตัวแดงมันจะมาแล้วเออนั่นแหละหยุด เออนั่นแหละโงกุล ใช้พลังคลื่นเต่าเอาเต่าออกมาเฮ้ย นี่บ้าน เออ มีแต่ตัวจากเรื่องนารูโตะมีดราก้อนบอลแค่ตัวเดียว แต่ที่มาคือที่ของดราก้อนบอลสุดจัดเลยนารูโตะอืมโอเค หมู่บ้านคือมันจำลองแบบหมู่บ้านโกโนฮะนะครับคือท่านผู้ชมเคยดูตอนใหม่ไปครับ ที่แบบเราจากหมู่บ้านโกโนฮะมาช่วยโงกุลเพราะโงกุลจะตายแล้วเพราะโดนปีเตอร์ฆ่าค่ะ นั่นแหละแล้วจากนั้นกำลังกินิวก็จากนั้นก็ได้ติดขึ้นแล้วจากนั้นก็ได้มาล้มโงกุลนารูโตะกับชิกาบารุก็เลยรีบมาเกิดแล้วจากนั้นก็ใช้กระถางเงินเลียนแบบแล้วนารูโตะก็เลยใช้ดาวกระจายคูในปาปาปาให้พวกมันตายนั่นแหละนั่นแหละคือตอนใหม่ของพวกเราครับพี่ อะไรโงกุล โงกุลก็ไม่คิดจะทำอะไรได้ก็เลยให้นารูโตะสอนคาถาแยกเงาพลัง นั่นแหละครับแล้วโงกุลก็ยังฝึกวิชาไม่เสร็จ นารูโตะก็แยกเงาพลังมาช่วยแล้วก็ชิกาบารุแยกเงามาอีกร่าง แล้วจากนั้นทั้งสองคนก็จะช่วยกันจัดการพวกดีครับนั่นแหละตอนใหม่อ่ะเดี๋ยวมันก็เข้าฉาย เออ คนพูดพูดมั่ว ผมมาพูดมั่วเออ ตอนใหม่จะมีได้ไงอ่ะ อืมเออต่อแถวก็เป็นต่อแถวซื้อนี่เลย น้ำปลาเออ เอออันนี้คือเงากุลเหรียญกระถาอันนี้ก็พันล่างเสร็จแล้วแต่แยกเงามาได้ไม่พันล่างแยกเงามาได้แค่สามล่างแค่อืม นี่สองล่างสิเออ นี่โงกุลสามหัว เซสึทันจิโร่ ชินสุเกะ ไปจากการวัก ไม่ไม่ไม่นะแม่ไม่ ไม่ นารูโตะช่วยเมืองทีนารูโตะ ปาไปปาไปนารูโตะปาไปนารูโตะ นารูโตะปาไปนารูโตะปาไปนารูโตะปาไป ไม่ ไม่เลือดไปเหลือเจ็ดสิบ บ้านพังแน่เลยอ่ะไม่ ไม่นะไม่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 ยอมบ้านพังไอ้ชิกาบาลุชิกาบาลุชิกาบาลุหยุดไว้ อือหยุดทัน <laughs> ไม่น่ารอดเออเออ ตอกย้ำอึบ้านฉันอุ้ย บ้านเหลือสิบหกเหลือไม่ได้ไป ไม่มากันเป็นกระพวนเลยเออไม่น่าพูดเลย เออไม่น่าพูดเลยพูดไปครั้งที่แล้วไง พูดตามที่เปิดตัวแบบตัวที่ยิ่งใหญ่อลังการเลยไม่อลังการโอเวอร์เลยอ่ะ เออ เกมไม่แหลกเลยเออ เออเว้ย นารูโตะไปมันจะช่วยได้ ตายตาย ชิกาบารุอ่ะ นารูโตะอีกอ่ะ อย่านะบ้าอย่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 า ยี่ อ่ะเฮือเออ เออ เออ ตายตายตายเจ็บปวดเหลือเกินเออ เออเออเออ อ่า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  เอออะไรท่านผู้ชมเออแพ้รับแคบครับรับแพ้เนี่ย เดี๋ยวถ้าเป็นรอบหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่นจุดกอเวลตัวจะเวลสิบห้านะครับแล้วจะชนะดาบเมื่อกี้ได้ แต่ผมว่าถ้าผมเล่นหลังไมค์ผมน่าจะชนะแล้วล่ะ เอาล่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ บ๊ายบาย